ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ลองเบอร์เกอร์ที่เป็นข้าวญี่ปุ่น ปกติสั่งแต่เมนูที่กินประจำ แต่วันนี้ขอฉีกนิดนึง จะสั่งเมนูที่ไม่เคยลอง และร้านวันนี้ที่มาคือร้านมอสเบอร์เกอร์ เวลาสั่งเบอร์เกอร์เราจะสั่งคู่กับ value set ด้วย ซึ่งเขามีหลายราคามากๆ มีของทอดหลายแบบให้เลือก และได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้ว เราสั่งแบบเริ่มต้นนะคะคือ 89 บาท จะได้ของทอดเป็น onion ring และเมนูที่เราสั่งประจำคืออันนี้เลยมอสชีสเบอร์เกอร์เขาเป็นเนื้อชั้นดีเกรดพรีเมียมค่ะ กินแล้วนุ่มละมุนลิ้น ข้างในราดด้วย meat sauce ฉ่ำๆแล้วก็มีมะเขือเทศโมโมทาโร่ที่แบบชิ้นโต พร้อมชีสเต็มคำ ยังไม่จบต้องกินของทอดต่อ onion ring จิ้มซอสแล้วคือกินเพลินมาก และน้ำอัดลมคู่ใจ ต่อด้วยอีกสองเมนูที่ไม่เคยลองมาก่อน กุ้งเทมปุระ rice burger เขาจะมีกุ้งเทมปุระที่กรอบนอกนุ่มในตามสไตล์ญี่ปุ่นเลย แล้วก็กินคู่กับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆที่ผสมควินัวหนึบๆพร้อมกับผักรวมทะเลทอดและซอสวาฟูสูตรพิเศษ สุดท้าย chicken teriyaki red cheese burger มีน้ำสลัดให้เยอะมากๆ แล้วผักกาดแก้วก็สดใหม่ มาพร้อมกับเนื้อไก่นุ่มๆที่ราดซอสเทริยากิและกะหล่ำปีสดกรอบ โดยรวมแล้วกับเมนูใหม่ที่เพิ่งสั่งมาเนี่ยส่วนตัวว่าเราชอบหมดเลยนะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากลองอยากมาสัมผัสความอร่อยกว่าที่ไม่เหมือนใครแบบนี้นะคะ มากันได้ที่มอสเบอร์เกอร์ทุกสาขาเลย